สวัสดีค่ะก่อนสิสวัสดีค่ะก่อน
อืมอืม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะมาอ่านอะไรคะพยัญชนะไทยกอไก่ถึงหอนกฮูกนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กอไก่
กอไก่
เปิด ขอไข่
กอไก่
ขอขวด
หนูครัว
เปิด
จะแต่ตัวมันอ่ะ
คอควาย
ใช่
คอคน
ก็คือ
เปิดอีก คอระฆัง
หัวค่ะ
งองู
เออ
อ่าเปิดอีกดูที่นี่นะจอจาน
ค่ะ
ชอชิง
สองสี่
ชอช้าง
สองสาม
โซโซ่
สองตัว
ชอเชอ
สองสี่
ยอหญิง
สองหญิง
ยอหญิงนี่
สองหนี
อืมดอชฎา
ตาตา
ตอปะตัก
ตัวตา
แหลมแหลม
ตาแดง
อืม ถอฐาน
ตาขา
ไทนั่ง
ตาหน้า
ตอมโท
ตาอันโต
ตอมวง
ตาเบา
ตอผู้เท่า
ตาเท้า
กงกง
กาโก
อเนน
อาเน
อเนนอยู่นี้อเนน
อาเน
ดอเด็ก
ตาเต
เบบี
บีบี
ต่อเต่า
ตาเต่าเต่า
หลังตุ่ม
ตา
หลังตุ้ม
ตุ้ม
ถอถุง
ตาตู
ใส่เงิน
เออ
ทอทหาร
ตาจะหา
อดทน
ตาโต
ทอทง
ตาโต
สวยสวย
ตาสวย
นอหนู
ตาหนู
ฟันแหลม
ตาแหลม
<laughs> บอใบไม้
ตาเรือไม้
สีเขียว
สีเขียว
ปอปลา
ปลาปลา
ว่ายน้ำ
สี่
ไปตีเขาทำไมล่ะเขาเจ็บ ผอพึ่ง
ที่
ต่อยเจ็บ
แต่เด็ก
ฝอฝา
ปลาพา
ปิดหม้อ
หรือว่า
พอพาน พอพาน
ปลาพาที่ให้เลย
ใส่ของ
แต่ขอ
ฟอฟัน
ที่ให้เลยที่ให้
ฟอฟัน
ตาพาว
เขาจัง
ตาพา
ไอ้พอสามเภา
เก้า
มอม้า
มอมะ
ยอยักษ์
ตาละ
เขี้ยวใหญ่
ที่ใหญ่
รอเรือ
ตานี่ก็ป้านหนูสิ
อ่ะรอเรือก่อนอยู่ใกล้จบแล้วเร็วๆรอเรือก่อน
มา เรียกก็หนู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูนี่ก่อนอ่ะรอเรือ
ตาตา เอามาให้หนูเลย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ ไล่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 
โอ้ยบอบหนูกินที่ให้ไม่แล้ว
อ่าโอเค พอละพอละ ไม่มีใครมาเอาละอ่ะรอเรือ
เรือ
อ่าเปิดใหม่ลอลิง
เรือ
ตัวซน
โต
วอแหวน
แล้วแหว
วอแหวนนี้
แล้วแหว
สวมนิ้ว
เดี๋ยวไป
ไปสอสารา
แหล่า
สอฤาษี
สีดี
ฤาษี ฤาษี
ตัวสี
อืม สอเสือ สอเสือ
เสือ
อยู่นี่อยู่นี่สอเสืออยู่นี่
เสือ
หอหีบ
อาทิตย์
สมบัติ
ปะ
ลอจุฬาลอจุฬานี้ ดูก่อนดูก่อนลอจุฬา
ตัวล่า
บินสูง
สีสู
ออ่าง
ห้า
เก็บน้ำ
สีน้ำ
ฮอนกฮูก
มู
ดูนี่ก่อนฮอนกฮูก
เต้าหู้
ตาโต้
ตาโต้
โอเควันนี้ก็อ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็สวัสดีก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ